หลายๆคนอยากให้มาแชร์การออกกำลังกาย จนเปลี่ยนแปลงรูปร่างจากพุงคือเติชไหล่คือต้าชหน้าก็คือกลมบ็อกซ์ ลองดูสักตั้งหนึ่งลดน้ำหนักครั้งนี้ พอมันเป็นร่างทองของเรา ยิ่งอยากคงสภาพ body นี้ไปเรื่อยๆอะ
Surprise on the runway. Yeah. Ba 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 ba.
สวัสดีค่ะและนี่ก็คือช่องของซาลาฮาลาลาลา ฮา หลายๆคนถามมาว่าพี่กินยาอะไรเหรอคะทำไมถึงรูปร่างดีขึ้นสุขภาพดีขึ้น วันนี้ก็จะมาบอกนะคะไปเนี่ยกินมาอย่างตอนนี้น่าจะเข้าเดือนที่ หก แล้ว ได้ผลจริง จดชื่อยาไว้ดีๆนะคะ ชื่อยาว่า Ox g u m l i n g r i Ox g u m l i n g r i Ox g u m l i n g r i และยาที่ว่า Ox กำลังกายก็คือการออกกำลังกายนั่นเอง หลายๆคนก็คืออยากให้มาแชร์วิธีการออกกำลังกายที่ยายซือบรือออกจนเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองมาได้จนเป็นร่างปัจจุบันนี้ก็คือการเหมือนเจาะลมออกไปแบบเติช ที่มันได้ผลสำหรับเยสปรือละกัน ซึ่งร่างกายแต่ละคนหรือความชอบแต่ละคนก็บาเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นวิธีการของ สไปรท์ ที่ทำมา เดี๋ยวจะเล่าแบบละเอียดเลยในคลิปนี้ อ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นเนี่ยจะเล่าถึง background หุ่นให้ก่อนว่าเป็นมายังไง ตั้งแต่เกิดเป็นคนผอม ผอมแบบซูบเลยอะพอเริ่ม take ฮอร์โมน เมื่อก่อนจะเป็นการฉีดยาคุม แต่ถ้าคนก็จะบอกว่าฉีดยาคุมหมูดิโป้หรือเปล่าทำไมถึงตุ้ยขนาดนี้ ก็จริงๆแล้วจะบอกว่าเป็นยาคุมควาย พอเรา take ฮอร์โมนเราก็เริ่มจุยซี่กินดีอยู่ดีขึ้น หลังจากนั้นเข้าสู่การเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ยิ่งกินยิ่งฉ่ำนอนดึกอ้วนขึ้นเรื่อยๆ ตุยนุยมาตลอด แล้วก็ตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ยมีคลินิกมีโรงพยาบาลจีบไปดูดไขมันไหมคะปาดหนังหน้าท้องกลืนบอลลูนอะไรอย่างเงี้ยเราก็อุ๊ยสนใจนะว่าอุ๊ยคือฉันเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายเอฟเฟกต์มันคืออะไรพักฟื้นเราก็เริ่มถามอย่างดูดไขมันเนี่ยต้องใส่สเตย์ที่รัดเพื่อไม่ให้มันหย่อนคล้อยเป็น feel อึดอัดถ้าดูดไม่ดีบางทีเป็นรอยที่ผิวหนังเราก็ใส่บิกินี่เสื้อผ้าเราเป็นแบบ feel เซ็กซี่อยู่แล้วถ้ามันเห็นรอยเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่สวยกลืนบอลลูนแรกๆจะอ้วกเลยกินอะไรไม่ค่อยได้ประการลดน้ำหนักมีคนบอกโอ๊ยอันนี้ดีนะเราก็เอ๊ะดูเป็นการแทงตัวเองเราชอบให้คนอื่นแทงมากกว่าเฮ้ยไม่ไม่ทำแล้วกันอะไรที่มันรู้สึกว่ามันมีเอฟเฟกต์มากกว่าปกติก็เลยปล่อยตัวเองตุยมาเรื่อยๆอยากกินอะไรกินไม่ออกกำลังกายเลยจนมากันยายนปีที่แล้วก็คิดว่าถ้าไม่ลดน้ำหนักตอนเนี้ยตอนนั้นนะอายุสามสิบสี่กำลังจะสามสิบห้าอายุเยอะไปมากกว่านี้แล้วจะลดยากไหมแค่ทุกวันนี้ระบบเผาผลาญมันก็แย่ลงแล้วเราจะปล่อยตัวเองให้มันเบื่อไม่ได้แล้วแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องสุขภาพป่วยบ่อยมากเดี๋ยวเป็นหวัดท้องเสียอยู่อย่างระบบภายในเริ่มสรวนไม่ได้ละเดี๋ยวจะลดยากแล้วก็เพื่อสุขภาพของเราเองแล้วก็อยากให้ ร่างกายของเรามี body สวยสะพรึงเป็นร่างทองของเรา ลองดูสักตั้งหนึ่งว่ามันจะทำได้ไหมกับการลดน้ำหนักครั้งนี้ เราลองแล้วอย่างเต็มความสามารถแล้วมันลดไม่ได้ เราก็จะไปใช้วิธีหลัก ถ้ามันไม่ได้จริงๆ ก็ต้องพึ่งทางนั้น กลับมาสู่การออกกำลังกายก็จากตอนนั้นน้ำหนัก peak สุด แปดสิบสาม กิโลกรัม หน้าท้องพุงคือเติชไหลเลย คือต้าชหน้าก็คือกลม box แบบ มันจะทำอะไรได้ก็ต้องเริ่มต้นจากอะไรที่คนน้ำหนักแบบเยอะๆ พอจะทำได้ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราน่าจะอยากทำดู TikTok ก็เห็นว่ามันมีเครื่อง stepper คิดว่าเอออย่างน้อยก็ทำทำไประหว่างแบบเราก็ดูหนังดูซีรีส์ Netflix ไปด้วย ก็ลองดูปึ้ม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 อุ๊ย ขาแอบล้า ผ่าน ห้า นาที สิบ นาทีแรกไปได้เนี่ยเลิศนะ เริ่มไม่ค่อยเหนื่อยล้าอ่อนแรงก็ออกไปปึ้งปึ้งอุ๊ยเหงื่อมาฉันไม่เหงื่อออก โดยการออกกำลังกายเกิดขึ้น แต่ต้องบอกก่อนว่าเครื่อง stepper เนี่ยจะไม่เหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเยอะมากๆ มีปัญหาเรื่องเข่าก็ต้องไปใช้เครื่องเดินแบบวงรี แล้วหลังจาก stepper ก็เริ่มเข้าสู่วงการเบเบ้เคยได้ยินมาแล้วว่าโหดเข้าแล้วออกเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วอุ้ยจะไหวไหมอยากลองดูอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกคือไปมีปัญหาเรื่องเอวช่วงเชื่อมต่อกับก้นด้านหลังเคย squat มาผิดท่าเข้าฟิตเนสตอนสาวจีอยากไปจีบเทรนเนอร์ก็เลยต้องเลือกคลิปที่เป็น all standing low impact no jump อะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มต้นจากคลิปง่ายๆ ก็อุ๊ยปึ้งปึ้งตั้งแต่ว่าเราเป็นคนที่ชอบเต้นลดจังใส่ crunch ปังปังปังเราก็เลยรู้สึกว่าไหวนี่หว่าไม่แย่นะ ก็เริ่มดูคลิปอื่นๆของพี่เบเบ้ตึงตึงตาม อ๋อ มันคือการ cardio บวกกับ body weight ไปด้วยในตัว ได้ทั้งการเต้นของหัวใจ muscle ด้วย พอดูคลิปของพี่เบเบ้ไปเกือบจะหมดละเท่าที่เราทำได้นะ ก็เริ่มไปดูช่องอื่น ก็ไปเจอ Squat Couple เป็นแบบแฟนกัน คุณโมเนี่ยจะเป็นตัวแทนของการที่แบบเป็น beginner ทางคุณเนก็จะเป็นฝั่ง professional แล้ว ก็หาคลิปเหมือนกัน keyword เดียวกัน all standing low impact เราก็ดูดูดูแล้วก็อุ๊ย ชอบจัง ยิ่งเหงื่อออกยิ่งรู้สึกฟินสำหรับเบเบ้ว่า Squat Couple เนี่ยก็ประมาณ สามสิบ นาที ไม่ให้ต่ำไปมากกว่านี้ แล้วก็ชั่งน้ำหนัก อุ๊ย น้ำหนักลง สัดส่วนลง แล้วก็ว่า เอวมาก่อนใหญ่สุดคือ สามสิบหก พอออกไปเรื่อยๆ สัดส่วนทั้งหมด body เริ่มลงตรงไหล่ตรงเนี้ยมันเริ่มมาไหล่ไหปลาร้าเริ่มมีจากคนที่ไม่มีเลยแน่นไปหมดทุกอย่างเป็นเนื้อไปหมดอะแล้วก็วู้กระดูกมาแล้วเว้ยเริ่มเป็น body ของมนุษย์มากขึ้น body มันเริ่มมาเราก็ยิ่งแบบคงสภาพ body นี้ไปเรื่อยๆอะเราก็ยิ่งออกยิ่งออกยิ่งหากิจกรรมอื่นๆละเห็นเขาบอกวิ่งเลิศจะวิ่งไหวไหมนะแต่ตอนนั้นน้ำหนักเริ่มลงมาแล้วไงน่าจะไหวเห็นพี่ชาบันทึกของตุ๊ดวิ่งว้าวเยเจนี่คือไอดอลลดอย่างคนที่แบบไม่ออกไปไหนเป็น introvert ไม่ออกกำลังกาย ชีออกฉ่ำก็เห่อเลยหารองเท้าดีๆนู่นนี่นั่นเราก็ออกออกออกวิ่ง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 ความสุขของการได้วิ่งคือการเอาชนะใจตัวเองวนวิ่งสวนเนี่ยสองรอบโดยที่ไม่พักได้ไหมถ้าเป็นสวนรถไฟสวนจตุจักรก็จะวิ่งสองรอบโดยเฉลี่ยก็ประมาณสี่สิบกว่านาทีที่ไหนที่ต้องวิ่งวนๆก็จะวิ่งประมาณสี่สิบนาทีส่วน pace ในการวิ่งอ่ะไม่ต้องไปใส่ใจนะเอาเท่าที่เราไหวอาจจะเห็นคนอื่นเขาวิ่งกันเร็วด้วยเนี่ยนั่นเป็น pace ของเขาที่เขาถนัดเราพัฒนาใน pace ของเราเองดีกว่าแล้วก็ไม่ได้แปลว่าวิ่งติดกันตลอดเวลาต่อเนื่องแล้วมันจะเลิศนะบางคนเขาจะใช้สูตรวิ่งเร็วสลับเดินอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมี challenge ในใจแล้วเราพอทำได้ปุ๊บเราจะแบบ สุดยอดไปเลยดีจังหัวใจได้ออกกำลังกายอย่างเต็มจุยิ่งเราใส่ smart watch sport watch อะไรต่างๆแล้วจะอุ้ยหัวใจเราเต้นแรงเกินคุณนะหัวใจได้ออกกำลังกายแล้วอย่างที่แบบไม่เคยได้ออกมาก่อนมันตุบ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 อุ้ยม่วนวิ่งเราได้เหงื่อได้เห็นผู้ฉ่ำเวลาไปวิ่งสวนไม่ว่าจะเป็นสวนจตุจักรสวนรถไฟหรือที่เชียงใหม่ได้วายใหม่แล้วรู้สึกว่าไปอยู่ไหนมาทำไมเราเพิ่งมาทำอะไรแบบนี้เราก็เห็นนะเราก็ติดตามแหละคนใน ไอ จี ผู้ชายออกกำลังกายเราก็แบบได้แต่ชื่นชมว่าหุ่นดีจังพอเรามาออกเรามาวิ่งมองไปอีกแบบนึงเวลาเรามองคนที่หุ่นดีนอกจากความเซ็กซี่มันคือวินัยความอดทนความสู้ดูนางงามเมื่อก่อนก็จะดูแบบหุ่นรอดจากโบ๊ะโซะปัวนอกจากความปัวแล้วอ่ะมันคือความสู้ความมีวินัยความสม่ำเสมอเสร็จปุ๊บมีคนบอกว่าเดินชันลดไขมันได้ดีนะจริงเหรอเราก็เดินปรับความชันไปเลยตึ้งค่อยๆแบบความชันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเริ่มจากแบบสี่เริ่มจากหกก่อนค่อยแบบเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ดูหนังฟังเพลงหรือว่าดูการประกวดนางงามมาจบแล้วก็แบบใส่หูฟังแล้วก็เปิดเพลงเดินแบบว่าเออครับครับถ้าเป็นเรื่องความเร็วเนี่ยถ้าเดินบนลู่วิ่ง ห้า ห้าจุดห้า ความชันปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง สิบสี่ แล้วก็จะเดินโดยใช้เวลา ห้าสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงได้ประสิทธิภาพอันนี้ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าแต่ว่ามันน่าจะประมาณนี้แล้วก็เท่าที่ศึกษาถ้าเดินก็อยากให้มันเกิน สี่สิบ นาที ห้าสิบ นาทีไปแต่โดยเฉลี่ยทั้งหมดนะการออกกำลังกายเนี่ยอาทิตย์หนึ่งอ่ะให้เฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย นาทีต่อหนึ่งสัปดาห์ของไปเองก็จะบางอาทิตย์ก็ถึงบางอาทิตย์ก็ไม่ถึงแต่ก็พยายามจะ maintain ให้ได้สรุปอีกทีนึงก็คือเบเบ้เรียกวิธีการ short grouper กับเบเบ้เนี่ยว่าเบเบ้ละกันแล้วก็เดินเร็วเดินชันและวิ่งหลักๆคือสามอย่างนี้ที่ออกกำลังกายนะทุกวันนี้พอเราเสพติดการที่ได้เหงื่อจากการออกกำลังกายแล้วเสพติด body ที่มันโตมากขึ้นเล็กขึ้นเริ่มอยากรักษารูปร่างแบบเนี้ยไปเรื่อยๆมีความสุขกับการออกกำลังกายออกในสิ่งที่เรารู้สึกชอบเราถนัดต้องหาให้เจอนะบางคนรู้สึกไม่ไม่ชอบออกกำลังกายเลยเราก็เป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนไม่ชอบแล้วไม่รู้จะออกไปทำไมรู้ว่ามันดีนะก็ไม่ชอบอะพอมาอยู่ในจุดที่แบบรู้สึกดีกับการออกกำลังกายเราก็จะมีกิจกรรมอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นชกมวยโอ้อันนี้ชอบมากได้เหงื่อฉ่ำก็ได้เหมือนปลดปล่อยพลังงานที่มีแบบอชอชอชอย่างเงี้ยได้ burn ดีเอวโค้งเอวข้างมันก็ได้ปึ้งเวลาเราเตะเวลาเราปังแล้วก็มีตีแบดข้อเสียคือมันต้องมีก๊วนมีเพื่อนเล่นคนเดียวไม่ได้เบเบ้วิ่งเดินมันทำคนเดียวได้พอเป็นตีแบดปุ๊บอ่ะต้องมีก๊วนมันเป็น กีฬาการออกกำลังกายที่แบบได้แข่งขันก็เลยมีความสนุกตรงนี้เกิดขึ้น ถ้านานๆทีไปออกอะหลังจากนั้นเราก็ต้องแบบ warm ทั้งยืดเหยียดดีๆ เพื่อไม่ให้ร่างกายมันรู้สึกเจ็บปวดมาก หลังจากนั้นก็มีไปเชียงใหม่สงกรานต์ที่ผ่านมาโอ้โหกิจกรรมฉ่ำไม่ว่าจะเป็นแบบ bungee fly ก็อุ้ยอันนี้ม่วนมาก กับเพื่อนอะแค่เห็นหน้าก็ขำกันแล้วเราต้องมานั่งเล่นอะไรอย่างนี้อีกมันคือได้ทั้ง cardio แล้วก็ได้ทั้งแบบความม่วนจอยกับเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็น aquafit อันนี้เป็นการปั่นจักรยานในน้ำอุ้ยรู้สึกว่ามันแอบเก๋แอบดีแล้วก็ได้เหงื่อแล้วก็สนุกด้วยปั่นไปด้วยแล้วก็ดูคลิปเออประสบการณ์ใหม่แล้วก็รู้สึกว่าเออถ้ากลับไปเชียงใหม่อีกก็อยากไปนะว่ายน้ำอันนี้ก็คือทำได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว แต่ไปเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นอะว่ายแบบเป็นท่าไม่เป็นก็จะเป็น feel ม่วนจอยเล่นกับเพื่อนเล่นโยนบอลกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นระบำใต้น้ำเล่นม่วนๆกันไป ก็หากิจกรรมเล่นไปม่วนจอยกันไป แล้วก็มียิงธนู อันนี้ก็เป็นกีฬาก็เป็นการฝึกสมาธิน่าจะเป็นกล้ามแขนที่น่าจะได้จากสิ่งนี้ แล้วก็
ไอซ์บาธนะคะเป็นสิ่งที่เราอยากลองมานานมาก เราเห็นนักกีฬาโค้ชเทรนเนอร์คนที่ชอบออกกำลังกายเนี่ยฝรั่งเนี่ยชอบทำมาก บางทีเราออกกำลังกายมาเยอะๆ กล้ามเนื้ออักเสบตรงนี้ก็อาจจะช่วยได้แล้วก็มีประโยชน์อีกเยอะแยะมากมาย เราก็เลยลองดูจุ่มไปปุ๊บจ้านะ think about me work เขาบอกไม่เป็นไรเลยมันแบบแรกๆ จุ่มได้แค่ไหนเอาแค่นั้นพอไม่ไหวก็ออกมาก็เอาเท่าที่ไหวคืออย่างดาราฮอลลีวูดตื่นมาก็จะเอาหน้าแช่กับน้ำแข็งก่อนเลย เพื่อแบบผิวหน้ามัน fresh เลยอันเนี้ยเป็นแบบ routine ของดาราเซเลบที่เขาชอบทำกันนะเราก็รู้สึกว่าอุ้ยทำได้ทั้งหน้าทำได้ทั้งตัวเลยมันน่าจะเลิศเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองหนึ่งพิลาทิสนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เรารู้สึกว่าถ้าทำได้บ่อยๆนะจะดีมากช่วยทำให้ร่างกายเรามันยืดหยุ่นมากขึ้น ซึ่งความยืดหยุ่นของร่างกายเราเนี่ยมันสำคัญมาก ทั้งการดำเนินชีวิตปกติ การนั่งยืน การออกกำลังกาย ถ้าร่างกายเรามันยืดหยุ่นดีเนี่ยคือชีวิตจะดี ใครที่มีงบประมาณก็คือซื้อคอร์สพิลาทิสไปเลย แต่ถ้าใครที่อยากลองซื้อพิลาทิสบอร์ดใน TikTok มาแล้วก็เปิดดูใน YouTube เลยพิมพ์ว่าพิลาทิสบอร์ดก็จะมีมาเยอะแยะมากมายว่าให้กล้ามเนื้อตรงไหนแข็งแรงหน้าท้องขาอะไรต่างๆ มีหมดลองดูแล้วกันค่ะ
ส่วนการ weight training ก็สำคัญหลังจากเรา cardio ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อบางส่วนของเราเนี่ยมันก็ถูกทำลายไปด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง weight training เพื่อให้มันกระชับคือด้วยความที่เรา cardio บวกกับ bodyweight มาทั้งเบเบ้ squat quadruple อ่ะก็เลยทำให้กล้ามเนื้อไปไม่ได้คล้อยหรือหย่อนมากอย่างผู้ช่วยไปเนี่ย cardio อย่างเดียว ไม่ออกกำลังกายด้วยวิธีอื่นเลยนอกจากเดินอย่างเดียว ก็ผอมลงนะ แต่กล้ามเนื้อไม่กระชับ แตกต่างจากเราทำหลายการออกกำลังกายมากหลักๆของเราก็คือมีเบเบ้อยู่ในนั้นคือการ bodyweight อย่างที่บอกไปมันกล้ามเนื้อของเรามันก็เลยกระชับกว่า แต่การสร้างกล้ามเนื้อสำคัญมาก คือการสร้างเตาเผาปฏิกรณ์ที่เราได้ยินบ่อยๆนั่นแหละ เพื่อให้มันใหญ่จะได้เผาผลาญได้ดีขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยไปก็จ้างเทรนเนอร์เพื่อ weight training ลองหาเทรนเนอร์ที่เรารู้สึกเชื่อใจ และเขาก็เข้าใจในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยไปก็จะบอกเขาว่าไปเนี่ย body อยากเป็นแบบตรงๆนะ อยากสร้างก้น เราอาจจะมีก้นอยู่บ้าง แต่เราอยากให้มันเติชขึ้นช่วงหน้าท้อง lean กว่านี้ เขาก็จะออกแบบโปรแกรมมาให้เหมาะกับสิ่งที่เราต้องการ ลองดูสำหรับการ weight training แต่มันสำคัญไม่แพ้กับการ cardio และสุดท้ายออกกำลังกายมาทั้งหมดแต่เราไม่ดูแลการกินเลยก็บ่ได้ การกินคือสำคัญมากผมไปก็จะดูเรื่องของการกินไม่ได้เรียกว่าคุมอาหารดีกว่า เพราะว่าเป็นคนที่อยากกินอะไรที่มันอร่อยก็กิน แต่ว่าลดปริมาณเรื่องของไม่ว่าจะเป็นข้าวเส้นหันมากินผักมากขึ้น เพื่อสุขภาพเพื่อลำไส้เพื่อการขับถ่ายที่ดีด้วย ทุกมื้อถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีผักอยู่ในนั้น การกินโปรตีนก็สำคัญ แต่ไปก็ไม่ได้ทำได้ดีมากนะ พยายามแล้วนะว่าจะกินโปรตีนเท่ากับน้ำหนักตัว แล้วก็หาธัญพืชพวกที่เป็นไขมันดีอย่างเม็ดอัลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์พิตาซิโออะไรอย่างเงี้ยโยเกิร์ตกรีกโยเกิร์ตหรือโยเกิร์ตที่มันแบบเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์คือชอบกินแล้วก็รู้สึกดีต่อลำไส้ด้วย มีคนถามว่าแม่แล้วหมูกระทะชาบูล่ะไปกินนะ กินปกติ ไม่ได้แบบอุ้ยไม่กินค่ะคุมอาหารแล้วไม่กินกิน แต่กินผักฉ่ำน้ำโซน้ำซุปก็ไม่ต้องไปซดมันมากโซเดียมมันสูงลดของมันของทอดให้น้อยลง ต้มนึ่งตุ๋นให้มากขึ้น แน่นอนแหละเราเป็นคนที่ชอบกิน คนที่มีความสุขกับการกิน อย่างผักอาหารที่มัน clean เลยจะเข้าปากมันต้องอร่อยไหนๆเราจะกินไปให้มันเป็นพลังงานแล้วอะคติประจำใจเลยคือ จะเอาอะไรเข้าปากต้องอร่อยเสมอทั้งอาหารและทางผู้ชาย
แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่คิดว่าถ้าทำได้อย่างสม่ำเสมอนะ ในระยะยาวเนี่ยจะดีก็คือการทำ calorie deficit ค่ะ การที่เราเนี่ยรับพลังงานเข้าไปจากการกินให้น้อยกว่าพลังงานที่เราใช้ในแต่ละวัน แล้วจะรู้ได้ไงว่าพลังงานที่เราใช้ในแต่ละวันเนี่ยมันประมาณไหน เดี๋ยวไปจะแปะเว็บไปให้เขาจะมีสูตรการคำนวณอยู่จริงๆใน Google เนี่ยมีหลายเว็บมากๆลองไปเลือกดูกันได้ เราก็จะรู้มาว่าเฉลี่ยเนี่ยพลังงานแต่ละวันเราจะใช้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะกินอะไรเข้าไปเนี่ยเราก็คำนวณแคลดูว่าอย่างนี้มันกี่แคลอันนี้มันกี่แคลเข้าไป แล้วก็ให้มันรวมกันในแต่ละวันเนี่ยให้น้อยกว่าประมาณ ห้าร้อย แคลอรี่กับพลังงานที่เราใช้ในแต่ละวัน ส่วนต่างประมาณ ห้าร้อย แคล บางคนก็จะแบบพันแคลเลยนะ แต่เรารู้สึกว่าอาจจะเยอะไป ก็เอาประมาณ ห้าร้อย แคลละกัน โดยการทำสิ่งนี้เนี่ยมันช่วยทำให้ควบคุมการกินของเราไม่ให้เรากินแบบเยอะเกินกว่าพลังงานที่เราใช้ได้ ก็จะทำให้เราเนี่ยอ้วนยาก เป็นสูตรสำหรับใครที่อยากต้องการที่จะแบบควบคุมน้ำหนัก และใครที่อยากเพิ่มน้ำหนักอยากสร้างกล้ามเนื้อ อาจจะต้องกินให้เยอะกว่านั่นเองเนาะในส่วนของโปรตีนในส่วนของ carb อะไรต่างๆ แต่อันนี้เป็นสูตรสำหรับคนที่แบบว่าต้องการจะ lean ลงนั่นเองค่ะ
การกินก็ประมาณนี้แต่ว่าไม่ได้แบบทำ fasting ไม่ได้ทำ ไอ เอฟ แล้วก็ ไอ เอฟ ดีนะ ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอได้อะทั้งหมดทั้งมวล ทั้งการ cardio weight training บ้าง แล้วก็เรื่องของการกินเนี่ย ตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว จนถึงปัจจุบันเนี้ย
น้ำหนักนะคะเมื่อก่อนตอน peak สุดเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสาม กิโลกรัมค่ะ ตอนนี้นะคะก็ลดลงมาเหลือ หกสิบห้าจุดหกห้า กิโลกรัมค่ะ สัดส่วนนะคะบริเวณเอวคอดเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหก นิ้ว ตอนนี้ลดลงเหลือ ยี่สิบแปด นิ้วค่ะ
มันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหเล็กไปจนถึง ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก เป็นขั้นนางงามอะไรขนาดนั้นนะจากคนที่ สอง เอ็กซ์ แอล อ่ะมาเป็น L อ่ะแล้วก็ขอบคุณตัวเองมากๆเลยที่ทำได้ แล้วก็ไม่ได้คาดหวังต้องเล็กไปจนถึงขั้นแบบ เอส เอ็ม หรืออะไรเพราะเราเป็นโครงที่ใหญ่ประมาณเนี้ยเราก็มีความสุขมากแล้วแล้วเราหาเสื้อผ้าใส่ส สวยๆได้ง่ายขึ้นเยอะเลยอยากใส่แบรนด์เนี้ยที่เขาเมื่อก่อนมีแค่ เอส เอ็ม แอล ซื้อใส่ได้แล้วสุขภาพมันเปลี่ยนไปไม่ป่วยง่ายนานๆทีได้ป่วยเป็นหวัดครั้งหนึ่งจากเมื่อก่อนเป็นหวัดสะบัดผิวพรรณวันนะมันเปลี่ยนไปหมดแค่ข้อเสียก็คือเสื้อผ้ามันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนั่นแหละอะไรที่เคยตัดก็ใส่ไม่ได้ละเคยซื้อไว้ของแบรนด์ก็ใส่มาได้ละเปลืองเงินที่ต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่แล้วก็อยากจะออกกำลังกายไปเรื่อยๆตลอดชีวิตไม่อยากให้มันมีอะไรที่ทำให้เราออกกำลังกายไม่ได้คิดดูสิไปถึงขนาดเนี้ยทุกวันนี้คืออยากทำจมูกต้องพักฟื้นนะเป็นเดือนนะออกกำลังกายแบบวิ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เราก็เลยแบบอ่ะงั้นยังไม่ทำเสพติดการออกกำลังกายนั่นแหละตอนนี้มีคนถามว่าแล้วถ้าไม่มีเวลาทำไงใส่มันเข้าไปในตารางชีวิตในวันนั้นของเราให้มันเป็น schedule หนึ่ง mark มันเข้าไปว่ามันเป็นกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญของเราอย่างของไปเนี่ยเหมือนณทุกวันนี้ก็จะกลายเป็น routine ไปแล้วถ้าไม่ติดอะไรถ้าไม่เหนื่อยเดี๋ยววันนี้จะออกอันนี้วันนี้จะออกอันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เอ๊ะฝนตกหรือเปล่าถ้าฝนตกขึ้นไปเดินบนลู่วิ่งถ้าไม่ตกจะออกไปวิ่งที่สวนแล้วก็วันอื่นเบเบ้ในห้องก็คือการใส่การออกกำลังกายไปในตารางของเราในทุกวันเพราะฉะนั้นอยากให้ผู้ติดตามทุกคนเห็นการเปลี่ยนแปลงจากที่ทุกคนเห็นตัวใหญ่มาหือมามาเนี่ยมาสู่ร่างปัจจุบันรูปร่างเป็นมนุษย์ที่สวยงามขึ้นอยากให้ทุกคนเอาเป็นแรงบันดาลใจถ้าไปทำได้คุณก็ทำได้หรือเปล่าไม่รู้ต้องลองทำดูก่อนแต่ไปเชื่อว่าถ้าตั้งใจจริงทำได้ค่ะไปแบบเป็นอินฟูที่ซื่อสัตย์กับคนดูเราไม่ได้ใช้ทางลัดอะไรทั้งสิ้นเชื่อใจกันได้เลยว่าการออกกำลังกายเนี่ยเปลี่ยนแปลงทางรูปร่างแล้วก็สุขภาพคนคนหนึ่งได้จริงๆอยากให้ทุกคนหันมาออกกำลังกายกันใครที่ออกอยู่แล้วถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเป็นอีกโลกหนึ่งที่เราจะรู้สึกว่าทำไมเราไม่เข้ามาตั้งนานแล้วไม่เห็นมีใครมาบอกเราจริงๆจังๆเลยว่ามันดีเข้ามาสิมาออกกำลังกายด้วยกันยาดีๆนี่เองไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาแต่เราทำได้ด้วยตัวเองเราจะได้มีสุขภาพที่ดีมีรูปร่างที่ดีไปด้วยกันสำหรับทุกคนที่ติดตามและตอนนี้มันมีหลายๆช่องเขามีการพูดคุยมีพอดแคสต์ไปดูศึกษากันเพิ่มเติมได้เลยหลังจากที่เราเริ่มลดน้ำหนักก็มีหลายคนแบบส่งมาแม่เป็นแรงบันดาลใจให้หนูในการลดน้ำหนักนี่เรารู้สึกแบบดีใจมากๆเลยไม่คิดว่าจะแบบได้ยินหรือได้เห็นสิ่งนี้เพราะเราไม่เคยคิดจะออกกำลังกายเลยแต่ว่าวันหนึ่งเราสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนในเรื่องการออกกำลังกายได้ขอบคุณทุกคนที่แบบคอยให้กำลังใจคอยเป็นกำลังใจสำหรับเส้นทางการลดน้ำหนักการออกกำลังกายของสไปมาโดยตลอดมันจะมีทั้งคนที่ทำไม่ได้หรอกเบเบ้หรอ แต่ไปไม่เคยสนใจเลยเพราะเขาไม่รู้จริงคนที่ไปโฟกัสและสนใจและให้ค่าคือคนที่ไม่คิดว่าแม่จะทำได้เลยภูมิใจในตัวแม่นะเราได้เจอแบบนี้แล้วเรารู้สึกอิ่มใจมีคนภูมิใจในตัวเราที่เราทำได้เราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะทำได้ขอบคุณทุกกำลังใจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอบคุณสำหรับการดูจนจบสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากให้รีวิวอะไรพูดถึงเรื่องไหนพิมพ์คอมเมนต์กันมาใต้คลิปกันได้เลยส่วนนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปแชร์วิธีการออก เกินอะไรอย่างงี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย